สวัสดีครับ หมูทดลองนะครับ วันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ วัน พุธ ใช่ไหมไม่แน่ใจครับ ขับรถเข้ากรุงครับ รถติดโคตรนะครับ นี่มากับคุณแม่กับหลานนะครับ ไป อีเซตันเซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้เวลา สิบโมงนะครับผม รถยังหนาแน่นอยู่นะครับ ให้ดู ปล่อย ขับไปเรื่อยๆครับ น่าจะภายในอีกสัก สามสิบ นาทีน่าจะถึงนะครับ เพราะว่า ใน Google มันบอกว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ปามาแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ น่าจะถึงนะครับ โอเค Bangkok City of Light สวัสดีครับ หมูทดลองครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในประมาณ food court คล้ายๆ food court ก็คือขายของกินนะครับ ในเซตันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะบอกว่านะครับ มันมีร้านขนมปังอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ผมหิวไง จะกิน กะจะกินอาหารเช้านะครับ ผมชี้ถามว่าอันนี้คือขนมปังอะไร มันตอบมาว่าเป็นขนมปังช็อกโกแลตนะครับ เฮ้ย ขนมปังช็อกโกแลตกูดูก็รู้ คือผมต้องการอยากรู้ว่ามันเป็นชื่ออะไรนะครับ มันสอดไส้ช็อกโกแลตหรือเปล่า อะไรยังไง ก็เลย ไม่ซื้อเลยนะครับ คราวนี้ผมมาที่ ร้านทงคัตสึตรงนี้ครับ ทงคัตสึมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีขายแซนด์วิชนะครับ กล่องละร้อยเจ็ดสิบบาท อ่า ลองดูนะครับ มันจะมีที่ มันจะมี eat in อยู่ คือนั่งกินได้อะ นะครับ ผมซื้อไปแล้ว จ่ายตังค์ไปแล้ว แล้วก็ถามว่ากินที่ตรงนี้ได้ไหม เขาบอกไม่ได้ค่ะ ต้องสั่งอีกแบบเมนูนึงถึงจะแบบ นั่งกินได้อะ ผมก็เลยต้องมานั่งกินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมก็เลยเห็นไอ้นี่ครับ ลองชิมดู ผมว่าสรุปนะ อันนี้อร่อยสุดละ นอกนั้นคือบริการแม่งเน่าอ่ะ ประมาณนี้นะครับ คุณแม่เรียกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวผมกินแล้วก็ไปแล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วครับ อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมาก เป็นครีมคุ้มครับ อร่อยครับ เจ็ดสิบเก้าบาท อร่อยมาก
何食べるの？
อร่อยมาก อร่อยเหรอ อร่อยครับอร่อยครับ กลับบ้านแล้วครับ ลืมถ่ายครับอาหารเที่ยงวันนี้ครับกินไปสองอันแล้ว <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมรู้แล้วว่า ทำไมพนักงานที่นั่นนี่คือ ไม่ใช่ความผิดของพนักงานนะครับมันน่าจะเป็นความผิดของผมนะครับ <laughs> เพราะว่าผมแต่งตัวไปแบบมันอยู่ที่การแต่งตัวของผมนะครับให้ดูนะครับ แบบโซมอะแต่งตัวแบบ แต่งตัวแบบไม่น่าเดินห้างนะครับเห็นไหมครับใส่ขาสั้นด้วยแล้วก็ใส่อีแตะด้วยนะครับแล้วก็ผมใส่หมวก หมวกด้วยก็เลย มันไม่ไม่สุภาพนะครับไม่สุภาพแล้วก็หนวดก็ไม่ได้โกนนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูแล้วเออมันไม่มันไม่สมควร อะไรประมาณนี้มั้งครับ ก็คราวหน้านะครับ <laughs> จะระวังตัวว่าถ้าเวลาผมไปเดินห้างก็ต้องแต่งตัวให้มัน มันดีๆหน่อยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ช่วยติดตามช่องหมูทดลองด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย